งดาว Are you here here Are you hear me? You don't งอนเด้อห้ามงอนเด้อ ห้ามงอนเด้อห้ามโอ้ยเนาะ <laughs> ผู้ใดสิบ่หัวละมึงแหน่ มันก็อดหัวบ่ได้ติละเนาะ <laughs> ยัง ลูก ลูกสาว ชอบทำกับข้าวกินเอง สวัสดีน้องปุ่มคนสวยรวยน้ำใจป้าต้อยเกือบหลับแล้วเห็นเว็บรักเสมอ เอ้า สวัสดีค่ะพี่นัน จนหัวเราะจนเจ็บท้องแล้วหญิง เพราะอะไรเนาะเธอฟังมื้อนี้อัน มื้อนี้อันน้องแสงดาวเขียนมาอันฉันก็ทักเราล่ะแต่ว่านั่งบ่เห็น อัน แต่งเพลง โทรศัพท์หล่นถูกหัวตั้งแต่เป็นครีเอเตอร์ สวัสดีเด้อจ้า หนึ่งล้านดวงตามาแล้วจ้า ต้อย ต้อง <laughs> ละเมอมาลองเพลงให้ฟังนะพี่ต้อย นั่น สี่ล้านดวงตาเด้อนี่หญิงสามแล้วหญิงสวัสดีเด้อน้องแสงดาว รักรักค่ะ รักรักค่ะพี่บ๊ายบาย สวัสดีเด้อจ้า หนึ่งล้านดวงตามาแล้วจ้าบาย บายบายจ้าบายบายจ้าน้องแสงดาวขอบใจเด้อแม่เซียวขอบใจเด้อน้องแสงดาวขอบคุณ ฉันขึ้นแค่นั้นละฉันกับพ่อแล้วฉันอยู่โดนไม่ได้ดอก ฉันคิดว่าฉันสิเอาจักสามสิบนาทีฉันก็ลงเดี๋ยวกางเกงพาไฟไปแจกคนหมดไม่ขายแล้ว <laughs> ฉันไปนอนแล้วเพื่อได้เหมือนเขา <laughs> เย้ สวัสดีพี่ต้อย น้องแสงดาวทักทาย สวัสดีพี่ต้อยค่ะ ทักทายค่ะ เป็นครีเอเตอร์นะคะน้องผ่านทุกอย่างแล้วเนาะ เข้าใจเลยไม่ต่างกันหรอก สนุกสนุกเนาะ แมน ไร <laughs> คือบอกภาษาอังกฤษม่วนหูแท้ โอ้ยหญิงแปลว่าจังไดเนาะ I have to สวัสดีเด้อจ้า หนึ่งล้านดวงตามาแล้วจ้า เป็นภรรยา Yes ประสันว่าน้องแสงดาวว่า No, go help.
But I've been doing everything else. I still have to do the garbage.
We have I know that. จ้า ขอบใจจ้า ขอบใจนะน้องแสงดาว ขอบใจ Hungry?
Chloe, can you put that thing back?
You eat already, buddy?
Put the um thing back where it was.
Yeah. But you want to เงือดไหล เฮาก็นั่งเว้ากันสองคนอยู่เนาะเพื่อนเนาะ สวัสดีพี่ต้อย น้องแสงดาวทักทาย สวัสดีพี่ต้อย ดีจ้าทักทายจ้า มาขึ้นรอบสอง เพื่อจะ อ่าบอกน้ำสันเหยียงจักหน่อยจักสามสิบนาทีกับพ่อดอก สิไปไสก็ละวะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ลำปาง <laughs> หญิงจนว่าจะว่าเห็นจริงนั่นแหละ <laughs> ใครจะคิดเนาะหญิง ใครจะคิดเนาะ <laughs> ก็คิดว่าไปแล้วเนาะ <laughs> บางทีหลับสนิทเด้อเงินแสนน้ำจ้า เอาให้คุ้มค่า คิดฮอดมาบ่ทันฉันแพ็คของมื้อนี้พรุ่งนี้ฉันจะไป ตี้จะไปเมื่อใด น้องจะเต้นใส่เพลงให้ดู แม่นจ้ะ เอาทำกับข้าว ใช่จ้ะใช่จ้ะใช่จ้ะ ลูกสาวพี่ทำกับข้าวเองสบายบ่ได้อีหยังมากไม่ อันนี้ฉันไปใส่นี่โอ้ หัวล่อเสยเนต พี่ต้อยพักผ่อนนะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ลำปาง <laughs> หญิงจนว่าจะบอกให้ อ๋อจ้าจ้าดีแล้วจ้าดีแล้วดีแล้ว สู้ๆ พี่กำลังเริ่มอีกรอบ ขอให้ ขอให้ขายดิบขายดีเด้อ <laughs> แม่นจ้า แม่นจ้าฉันคิดอะไร
They're eleven.
น้องโก มามีแซด พี่กุ้ง คือกันละเอาบายบาย ฉันเฮ็ดได้บ่นี่เฮ็ดบ่ได้โอเคจ้าบายบายเด้อเหตุเกิดจากเป็น creator แท้ๆเอาเจเนาะ เช่นไป แมนแมนพี่ก็ พี่ก็พี่ก็ทำ <laughs> สาธุ <laughs> เอาเครื่องชั่วโมงเลยได้หญิงโอเคเด้อ หญิง <laughs> สามสิบนาทีแล้วฉันสิไปนอนโอ้ฉันสิไปเฮ็ดน้ำกินแล้วพี่ยังบ่คันได้ลงดอกอันอันน้องแสงดาวเปิดมาเจอแม่เสี่ยวเลยเข้ามาให้กำลังใจ ขอ หลับหรือยังคะพี่ต้อย <laughs> สวัสดีพี่ต้อย น้องแสงดาวทักทาย สวัสดีพี่ต้อยสักสามสิบนาทีก็ลงเพราะว่าวันนี้เอาแค่หอมปากหอมคอ สวัสดีน้องซูแม่ลำปางเด้อจ้าค่ะพี่ป้าต้อยจ๋าไปนอนพักผ่อนได้แล้วมันดึกแล้ว เลิกเล่นแล้วค่ะทำงานดีกว่าเอ้าจริงเหรอ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> อย่าละเมอบ่อยนะคะพี่ต้อย เดี๋ยวจะได้บ้านหลายหลังนะ พี่เข้าใจนะแอน พี่เข้าใจนะแอน จัดไปค่ะพี่ต้อย น้องรอฟังนะคะ <laughs> สามีน้อยใจไม่มีนานบ้าแล้ว yes โอเค เพิ่งเลิกงานเหรอทุกคนรอบห้องด้วยเด้อ <laughs> น้อย ความสุขเล็กๆน้อยๆใช่ไหมพี่ต้อย เอาจัดไปเนาะตามใจเจ้าของนั่นละ
Bro, there's like spiders crawling all
แม่นจ้าตามใจอารมณ์เจ้าของนั่นละ ไร <laughs> คือบอกภาษาอังกฤษม่วนหูแท้ โอ้ยหญิงแต่ว่าจังไดเนาะ I have to ที่ได้รู้จักรอบห้องเด้ออ่าพี่ตาจะหลับแล้วเดี๋ยวไปเอาตะเกียบ <laughs> ยันแป๊บนะจ๊ะ <laughs> ทอดสมปลาอู้เป็นตาแสบแท้หญิงแท้เป็นตาแสบแท้สัว